You're listening to NIA Podcast The Economy มองนวัตกรรมผ่านเลนส์เศรษฐกิจกระแสใหม่ไปกับซู่ชิงจิตสุภาชินค่ะ The Economy episode ที่แล้วค่ะ เราได้คุยกันเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า Creative Economy พร้อมกับยกตัวอย่างจากต่างประเทศ แล้วก็ตัวอย่างจากในไทยกันไปแล้วนะคะ โดยที่เราก็จะได้เห็นนะคะว่าในไทยเราเนี่ยมี SoftPower หลายอย่างที่ส่งออกให้กับต่างประเทศนะคะ บางตัวอย่างที่เราคุยกันเนี่ยโหซูชิงก็ฟังแล้วเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะว่านี่ก็สามารถเป็น SoftPower ของไทยได้เหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิม แล้วก็ทั้งแบบที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ผสมผสานเอาสิ่งเก่าสิ่งใหม่เข้าด้วยกันจนเกิดกลายขึ้นมาเป็น CreativeEconomy ที่เป็น SoftPower ของประเทศไทยค่ะ episode นี้นะคะเราจะมาโฟกัสเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Creative Economy ในไทย แล้วก็โครงการต่างๆที่ NIA ทำเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นี้ค่ะ ในวันนี้ซูชิงจึงอยากจะมาชวนคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ซึ่งก็คือน้องลี่ หรือคุณกวนลี่พันธ์นักส่งเสริมนวัตกรรม ฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรม ซึ่งน้องลี่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ อายุน้อยเลย จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ น้องลี่มีหน้าที่ดูแลโครงการที่เกี่ยวกับ MarTech หรือนวัตกรรมสร้างสรรค์โดยตรงนะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันตั้งแต่ภาพรวมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในประเทศไทย ไปจนถึงการนำนวัตกรรมเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจในกลุ่มนี้ผ่านโครงการต่างๆของ NIA ค่ะ สวัสดีค่ะน้องลี่
สวัสดีค่ะ
น้องลี่คะใน episode ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกับพี่เต๊ะค่ะ ซึ่งก็มาให้นิยามนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ วันนี้ค่ะ เรามาคุยกันเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในไทยตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวลี่ขอพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบ่งออกเป็น 3 มุมเนาะ มุมแรกค่ะ ในมุมของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ อันที่ 2 ในมุมของผู้ประกอบการไทย อันที่ 3 คือตัว branding ประเทศไทยที่ต่างประเทศมองเข้ามาเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อันที่ 1 ค่ะ เศรษฐกิจภาพรวมค่ะ 3 ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด-19 นะคะ จนถึงปัจจุบัน แน่นอนว่ามันกระทบบางสาขาเช่น
อืม
กลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แพทย์แผนไทย ภาพยนตร์ ดนตรี แต่ในขณะเดียวกันบางสาขาก็สามารถทำกำไรแล้วก็เติบโตได้เรื่อยๆเลย อย่างเช่น พวกสินค้าหัตถกรรม เช่น สินค้าไลฟ์สไตล์หรือเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีอาหารไทยนะคะ ส่วนในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ ต้องบอกว่าธุรกิจที่เกิดใหม่เนี่ยลดลงเป็นอย่างมากเลย คนก็เริ่มไปทำอาชีพอิสระมากขึ้น ผู้ประกอบการที่ลี่ได้มีการพูดคุยบางรายนะคะ ก็มีการได้ปรับ business model หรือตัว core business เพื่อที่จะให้อยู่รอดได้ในช่วงโควิด
ค่ะ
อย่างเช่น สตาร์ทอัพที่ทำการท่องเที่ยวค่ะ เขาก็ต้องเปลี่ยน core
ซึ่งกระทบเป็นอย่างมากเลย
ใช่ เขาก็ต้องเปลี่ยน core business เป็นการทำ software house หรืออื่นๆ เพราะว่าเขามีตัวเทคโนโลยีมีพวกนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราก็หวังว่าหลังจากที่เราเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย มันจะกลับมาฟื้นตัวได้ สาขาที่เป็นการท่องเที่ยว เป็นดนตรีหรือภาพยนตร์เหล่านี้ค่ะ จะกลับมาฟื้นตัวได้ดี เพราะว่าผู้คนเริ่มโหยหากิจกรรมเพื่อพักผ่อนแล้วก็ความบันเทิงมากขึ้นค่ะ ส่วนในมุมอันที่ 3 ค่ะ ภาพรวมหรือ branding ของประเทศไทยเรา อ้างอิงจากตัว Brand Awareness Global SoftPower Index นะคะ เราก็ถูกประเมิน SoftPower ของประเทศไทยค่ะ เทียบกับประเทศอื่นๆ ทั้งหมด 120 ประเทศซึ่งเราถูกจัดเป็นอันดับที่
ค่ะ
35 ค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้คะแนนด้านของวัฒนธรรมเนี่ยของเราเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเมื่อเทียบกับประเทศอาเซียน มันหมายความว่าเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ดี ดังนั้นเราควรที่สามารถนำมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจไปได้อีก โดยการที่เราเอา innovation หรือเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยต่อยอดในเรื่องของการเสิร์ฟสินค้าและบริการเนี่ยให้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงได้กว้างมากขึ้น แล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในช่วงโควิดนะคะก็มีทั้งคนที่ได้รับผลกระทบมีอุปสรรคกับคนที่ถือว่ามีโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากในช่วงนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะทีนี้สิ่งที่ซูชิงสงสัยก็คือเรามักจะมองต่างชาติเรามองตัวเองใช่ไหมคะอยากจะให้น้องลี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าหากว่าเราเป็นต่างชาติแล้วมองเข้ามา perception ของคนต่างชาติที่มอง Creative Economy ของไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าในมุมลี่นะคะ คือประเทศไทยเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรมเดิมที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ต่างชาติเขามองเข้ามา เขาคงอยากมาเที่ยว มากินอาหาร
อืม
ตรงนี้ของเราเป็นจุดแข็งของเราแล้ว แต่ในระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะ ทางภาคเอกชนเขาก็ได้สร้างผลงาน สร้างชื่อเสียง ก็ยิ่งทำให้ขยายกลุ่มเป้าหมายไปมากขึ้น จากคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเรา เขาก็ได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นภาพยนตร์ Bad Genius ค่ะ
อา
ก็ ของเราก็โด่งดังจนถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทางที่ฮ่องกงอินเดีย หรือไม่ว่าการทำซีรีส์วายตอนนี้ก็ตีตลาดเอเชียเกือบทั้งหมดจีนฮ่องกงพวกนี้นะคะ หรือเกม Home Sweet Home ที่ดังในปี 2017 รวมไปถึงกระแส T-Pop ค่ะ เช่นคุณอิงคุณน้องมิลลิที่ได้รับรางวัลตัว Mnet ASEAN Music Award ในปี 2020 นี้นะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งตรงนี้ก็สร้างกระแสความสนใจจากชาวต่างชาติ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหาร ถ้าด้านอาหารเนี่ยไม่แน่ใจเคยได้ยินไหมเป็นช็อกโกแลตแบรนด์พาราไดนะคะ
อาค่ะเคยได้ยินค่ะ
ใช่เป็นผลิตภัณฑ์โกโก้ของไทยเราเอง ซึ่งเขาก็ไปแข่งขันที่ International Chocolate Award ที่ประเทศอิตาลี เขาก็ได้รางวัลมา ตรงนี้ก็เลยทำให้คนรู้จักเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะเข้ามาเหมือนมาเที่ยวมารู้จักเรามากขึ้นเนาะหรือตัวอย่างเคสที่เราเห็นภาพมากขึ้น
อืม
อย่างเช่น ซีรีส์เรื่อง Sotus The Series
ค่ะ
ที่เขามีการกินนมชมพูมีการ tie-in เรื่องเครื่องดื่มเข้าไปในหนังตรงนั้นก็ทำให้ต่างประเทศเขาแบบเหมือนอยากกินอยากดื่มก็ต้องไปเปิด
อ๋อ
YouTube วิธีการทำนมชมพูมันก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาอีกล็อตหนึ่ง
อ๋อก็จริงเนาะถ้าเราเป็นคนต่างชาติแล้วก็มาเห็นนมชมพูในซีรีส์สักเรื่องเราก็อาจจะสงสัยว่าไอ้เครื่องดื่มสีชมพูนี้มันทำมาจากอะไรอ๋อก็กลายเป็นกระแสไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะหรือจะเป็นเรื่องของที่ช่วงหนึ่งที่น้องมิลลิเอาข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ไปกินอยู่บนเวทีคอชล่า ตรงนั้นก็โด่งดังคนก็แบบอยากกินตามเนาะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่คนต่างชาตินะคือคนไทยเองก็แบบวันถัดมาก็ไปต่อคิว
<laughs> ใช่ใช่
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
ดังนั้น 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนที่อาจจะยังไม่เคยได้รู้จักหรือว่าสนใจประเทศไทยผ่านทางแง่มุมดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยอย่างว่าประเทศไทยอาหารอร่อยมีการท่องเที่ยวมีชายหาดมีนั่นมีนี่เขาอาจจะได้รู้จักเราในแบบที่ก่อนหน้านี้คนไม่เคยเห็นในมุมนี้มาก่อนอย่างเช่นมุมของความเป็น T-pop มุมของซีรีส์ต่างๆนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยพี่เต๊ะค่ะมีการพูดถึงโครงการของ NIA นะคะที่ชื่อว่า Thailand Content Lab ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยน้องลี่ได้ลงไปทำโครงการนี้เต็มๆเลยวันนี้ซูชิงก็เลยอยากจะถามเพิ่มเติมค่ะเราจะมาลงรายละเอียดกันเรื่องโครงการ Thailand Content Lab นะคะว่าที่มาที่ไปคืออะไรคะแล้วเจอร์นี่ของคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องลี่
โอเคค่ะ Thailand Content Lab อะค่ะ จุดประสงค์ที่เราตั้งขึ้นมาคือเราต้องการจะสร้างศักยภาพความสามารถของนักสร้างสรรค์ที่อยู่ในประเทศไทย โดยเราทำร่วมกับภาคเอกชนอย่างเช่นฟังใจแล้วก็ไนลอน
ค่ะ
ซึ่งพวกเรามีเหมือนมีภาพที่เหมือนกันว่าเราต้องการจะผลักดันนักสร้างสรรค์เหล่านี้ให้เขาสามารถผลิตตัวคอนเทนต์บริการหรือผลิตภัณฑ์ Product อะค่ะออกมาสู่ตลาดได้แล้วสามารถขายได้จริง โดยที่เขาต้องมีองค์ความรู้มี mindset ในความที่เป็นผู้ประกอบการ การหาข้อมูล การทำ research พวกนี้ให้เขาทำอย่างมีระบบมีแบบแผนมากขึ้นค่ะ เพราะจากที่ผ่านมาเราจะมองว่าเขามี talent มีศักยภาพ
ค่ะ
สร้างสินค้าดีๆได้ แต่เขายังไม่สามารถที่ไปตีตลาดได้ทำการตลาดไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมาช่วยส่งเสริมเขาในด้านนี้นะคะ ซึ่งตัว Thailand Content Lab เราจัดมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเราก็ไปโฟกัสตั้งแต่กลุ่มนักศึกษา ไปปูพื้นฐานเรื่อง mindset เรื่องของการทำธุรกิจ เอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาใช้กับตัว Product แล้วก็ปีที่ 2 เราก็เริ่มขยายผลมาในกลุ่มบุคคลธรรมดา ซึ่งกลุ่มบุคคลธรรมดาที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ย ก็คือคนในวงการ ก็คือนักสร้างสรรค์แหละ คนในวงการที่จะอยู่ในสาขาภาพยนตร์ หรือสาขา broadcasting สาขาเพลง
ค่ะ
แล้วก็สาขาเกมค่ะ
น้องลี่จากการทำโครงการนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นหลายโปรเจกต์เลยนะคะช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ตัวน้องลี่เองเนี่ยชอบโปรเจกต์ทีมไหนเป็นพิเศษคะ
ค่ะ ก็จะบอกว่าตั้งแต่ที่ทำมา 2 ปีนะคะ ก็มีบางโปรเจกต์ที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุน
ค่ะ
เพื่อนำไปต่อยอดหรือนำไปฉายไปพัฒนาคอนเทนต์นะคะ ไปฉายบน วิวค่ะ VIU เนาะแพลตฟอร์มนะคะ
อืม
ส่วนถามว่าชอบโปรเจกต์ไหนล่าสุดเลยค่ะ ที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งในสาขาภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นเรื่องของกดจุด
กดจุดเหรอคะ
ใช่ค่ะกดจุดของทีม
อืม
Going Merry นะคะ ซึ่งพล็อตเรื่องคร่าวๆเลยก็คือจะเป็นสาวอีสานนะคะ ที่เขาแบบเหมือนลักลอบเข้าไปทำงานที่เกาหลี
คืออิงมาจากเรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่ไปทำงานเรื่องนวดแผนไทยแต่ว่าจุดพีคก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เขามีเหมือนพลังวิเศษหัตถเทวะ
อ่า
ก็คือว่าเวลานวดใครเนี่ยเขาก็จะเห็นอดีต
อุ้ย
ของคนคนนั้น
น่าดู
ใช่ ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะมันเลยทำให้เขาต้องไปพัวพันกับเหตุการณ์ต่างๆ ไปทำงานร่วมกับตำรวจแล้วก็ยากุซ่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ
อ่า
เป็นพล็อตเรื่องที่มันสามารถติดตามไปได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเป็นรายการ Variety Show ค่ะ เป็นของ T-Star Road นะคะ เขาเป็นรายการที่เฟ้นหาสุดยอด Performance ของ Girl Group ก็คือ T-Pop นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีการประกวดจนได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ไปประกวดบนเวทีโดนโปรโมทในเวทีในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นพื้นที่ปล่อยของแล้วก็อาจจะมีเกมต่างๆเนี่ยให้เกิร์ลกรุ๊ปหรือ T-Pop เนี่ยเขาได้เล่นกัน ก็จะทำให้แฟนคลับเนี่ยติดตามได้
ค่ะ อืมโหยน่าสนใจทั้งนั้นเลยหัตถเทวะเนี่ยพอพูดถึงพล็อตเรื่องแบบนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดูมากเลยอะและในขณะเดียวกันก็เป็นการผสานเอาการนวดซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากของไทยนะคะแทนที่เราจะไปบอกชาวต่างชาติว่าเรานวดเก่งนะเรามีที่นวดดีๆมีหมอนวดดีๆเยอะนะเราอาจจะไม่ต้องบอกตรงๆแบบนั้นแต่ว่าเราใส่เข้าไปเป็นหนึ่งในพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันมีความเป็น SoftPower พูดถึงแบบที่ soft แต่ว่า powerful นะ พูดถึงเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์แล้วนะคะ อยากจะมาที่วงการเพลงบ้างค่ะน้องลี่ episode ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่อง South by Southwest นะคะ เป็นตัวอย่างของการทำแบบ Music Event ขึ้นมาในอเมริกา ทีนี้ในไทยเองเนี่ยซูชิงก็ได้ยินว่าเคยจัดเป็น Music City ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อีเวนต์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่จัดอีเวนต์แล้วผลลัพธ์ที่ได้มามีอะไรบ้างคะน้องลี่
หลังจากที่เราได้ดู Case Study แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมงานตัว South by Southwest นะคะ เราก็ได้มีความร่วมมือร่วมกับภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐ อย่างเช่น TCEB CEA ฟังใจ แล้วก็ไนลอนค่ะ จุดมุ่งหมายของเราคือเราอยากจะสร้างเทศกาลเมืองดนตรีขึ้นมา มันก็เลยเกิดตัว Bangkok Music City ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเทศกาลดนตรีและการประชุมระดับนานาชาติด้านธุรกิจ ซึ่งตรงนี้เราถอดแบบมาจาก South by Southwest เดี๋ยวลี่ขอเล่าตัว South by Southwest
ได้เลยค่ะ
ว่าในงานนั้นมันมีอะไรบ้าง ต้องบอกว่า South by Southwest เนี่ยเป็นเทศกาลเมืองดนตรีที่มีประจำทุกปีในเมืองออสตินเนาะ มันเป็นการ take over ย่านค่ะ ในย่านออสตินขึ้นมา เดี๋ยวจินตนาการไปพร้อมลี่ก็ได้ว่าในเมืองออสตินในย่านนั้นค่ะ จะประกอบไปด้วยโรงแรม แล้วก็มีร้านอาหาร มีบาร์เยอะมาก เราสามารถที่เดินเข้าไปได้ทุกมุมทุกซอยเลย แล้วก็จะเจอบาร์ เจอร้านอาหารเต็ม ดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจัด seminar จัดเวิร์กช็อป หรือการ showcase นะคะ ตามสถานที่ต่างๆ เช่น meeting room หรือห้องบอลลูนของโรงแรมต่างๆ มันเลยทำให้คนที่เข้าไปงาน เขาก็จะเข้าไปโรงแรม แล้วก็มีการเดินผ่านตัวร้านอาหาร มีการเดินผ่านตัวบาร์ต่างๆ
ค่ะ
ส่วนอันที่2ก็คือร้านอาหารนะคะ บางทีก็จะถูก take over โดยบริษัท tech ใหญ่ๆ อย่างเช่น Netflix Twitter Spotify เขาจะเรียกว่า House ค่ะ เหมือนปิดเลย เป็นประมาณแบบ 3-4 วันเป็นแบบ
อืม
Facebook House Twitter House Netflix House เพื่อจัด Networking ตลอดทั้งวันเลย เพื่อให้คนเนี่ยเข้าไป จริงๆก็เข้าไปพูดคุย ไปทำ Networking ได้
ค่ะ
หรืออาจจะมีกิจกรรมอื่นๆที่เขาจัดขึ้นมา หลังจากนั้นพอตกเย็นกลางคืนหน่อย ก็จะมี performance ตามบาร์ต่างๆ ซึ่งแต่ละบาร์ค่ะ เขาก็จะแบ่งว่าโอเคบาร์นี้จะมีเป็นโซนญี่ปุ่นนะ เป็นวงดนตรีจากประเทศญี่ปุ่น โซนนี้ก็จะเป็นไทยบวกกับมองโกเลียที่เราไปแจมด้วย โซนนี้มาจากอินโดนีเซียหรือมันจะมีหลายประเทศมากค่ะ ในขณะเดียวกันคนที่เข้าไปชมอะค่ะ จะไม่ใช่แค่บุคคลทั่วไป จะเป็นค่ายเพลง เป็นเอเจนซี่ต่างๆ หรือแมวมองอะค่ะ เขาก็จะเข้าไปดู performance แล้วเขาก็จะไป pick up เลยว่าคนเนี้ยดูโดดเด่น
อืม
ดูน่าสามารถจะต่อยอดไปได้ เขาก็จะดันให้เป็นศิลปินระดับโลก
ค่ะ
ซึ่งศิลปินระดับโลกที่เกิดจาก South by Southwest ก็มีให้เห็นหลายคนมาก อย่างเช่นจอห์นเมเยอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วถอดแบบออกมากลายมาเป็น Bangkok Music City ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งของเราก็พยายามทำแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งลักษณะคล้ายๆกัน South by Southwest เลยค่ะ เราก็มีการจัดประชุมระดับนานาชาติ เชิญ speaker หรือวิทยากรจากต่างประเทศที่อยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีหรือ Entertainment เข้ามาให้ความรู้กับนักสร้างสรรค์ของเมืองไทย หรือว่ายกเคสตัวผู้ประกอบการจากต่างประเทศนะคะ สตาร์ทอัพจากต่างประเทศมาให้ความรู้หรือมาเล่าประสบการณ์ให้กับผู้ประกอบการไทยเราด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้เราก็มีคอนเสิร์ตโชว์ performance กับศิลปินหน้าใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ mass แต่ก็เป็นเวทีเป็น marketplace ให้เขามาโชว์ของ
ค่ะ
สิ่งที่เราได้จากตรงนี้ก็คือว่าเราทำให้เกิดรายได้หมุนเวียน เกิดการจ้างงาน เกิดจ้างคน แล้วก็ได้รับความสนใจจากต่างประเทศด้วย เขาก็ซื้อตั๋ว มีการ booking เนาะโรงแรมหรือซื้อบัตรเข้ามา เขาก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเรามากขึ้น
อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีที่ได้รับมาจากการจัดงาน Bangkok Music City นี้นะคะ คุยกันครอบคลุมไปทั้งภาพยนตร์ซีรีส์ทั้งดนตรีและ คราวนี้อยากจะให้น้องลี่แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าจากมุมมองของคนที่ทำงานเนี่ย คิดว่าผู้ประกอบการที่อยู่ใน MarTech นะคะ เรามี Music Art Recreation ในไทยเนี่ยมี feedback ยังไงบ้างคะ เขามีจุดเด่น มีจุดที่จะต้องเสริม มีสิ่งที่ต้องการทั้งทางด้านการสนับสนุนนโยบายต่างๆเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าในปัจจุบันนี้ให้ลี่มองลี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 เรื่องละกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าผู้ประกอบการไทยเรามีของอยู่แล้ว มีความคิดสร้างสรรค์ มีฝีมืออยู่แล้ว แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะเข้าถึงตลาดได้ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน
อืม
ตรงนี้อาจจะต้อง 1 ปู mindset ก่อน ว่าเราจะไม่ใช่แค่ทำงาน creative product ไปตั้งขายแล้วจบแต่เราต้องนึกถึงหรือคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ
เป็นหลักก่อน ตรงนี้ก็คือ mindset ของด้านการทำการตลาดเนาะ การ research การเก็บข้อมูล อย่างที่2นะคะ ปัญหาที่เจอก็คือหลังจากที่เขามี product แล้ว มีตลาดแล้ว แล้วเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำสินค้าเนี้ยเพื่อตอบโจทย์ใคร สิ่งที่ขาดก็คือเงินทุนค่ะ เงินทุนในการสนับสนุนจากภาครัฐ บางหน่วยงานอาจจะเป็นหน่วยงานหลักในการให้ทุนเกี่ยวกับ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม เขาก็จะมีเงื่อนไขการให้ทุน ซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับตลาดที่เป็นอยู่อย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ต้องการขอทุน จะต้องมีเงื่อนไขตามนี้นะ เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนตัว Product เขาเพื่อสามารถขอทุนได้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับตลาด หรือบางหน่วยงานอาจจะบอกว่า ถ้าคุณมาขอทุนเนี่ยคุณต้องใช้วัฒนธรรมเดิมนะห้ามดัดแปลงห้ามปรับเปลี่ยน
อ่าโอเคอันนี้ยากเลย
ใช่ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถหนึ่งเข้าถึงแหล่งเงินทุนยาก อันที่สองคือทำให้ตัวคอนเทนต์สินค้าบริการของเราอ่ะ มันไม่ได้มีนวัตกรรมที่ใหม่ๆ
อืม
เพราะเรายัง conservative ในส่วนนี้อยู่
ค่ะ
ในส่วนที่3นะคะ ปัญหาที่เราเจอก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีค่ะ อย่างเช่นการทำเกม หรือการเข้าถึงตัวเทคโนโลยีพวก 3D printing หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้เรายังไม่ภาครัฐยังไม่มีพื้นที่ตรงนี้ให้เขาเข้ามาทดลองทำ prototype ได้แบบฟรีๆ ถ้าเขาจะไปทำอาจจะต้องเหมือนไป co กับมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยเขาก็ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปใช้งาน ตรงนี้เราอาจจะภาครัฐอาจจะต้องแบบช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
facility
อืม
เทคโนโลยีตรงนี้ด้วยค่ะ
ดังนั้นจริงๆแล้วน้องลี่มองว่าผู้ประกอบการในไทยเนี่ยเขาพร้อมละเขามีไอเดียเขามีของเขามีฝีมือมีความคิดสร้างสรรค์แล้วแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปอาจจะเป็นทรัพยากรทางด้านต่างๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหรือว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ซึ่งถ้าสามารถทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ปรับเปลี่ยนได้ก็จะเป็นการสนับสนุนให้ Creative Economy ในไทยเติบโตขึ้นได้อย่างเข้มแข็งกว่านี้ มาที่คำถามสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับมุมมองของน้องลี่เองค่ะ คิดว่าในตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในไทยประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ แล้วฝันเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง
ถ้าในมุมลี่นะคะ ตอบไม่ได้ว่าสำเร็จหรือยัง เพราะว่าที่ผ่านมาเราถูกจัดอันดับอยู่ในช่วงที่ 30 ถึง 35 จาก
ค่ะ
120 ประเทศอยู่ตลอดเวลา คือเราจะอยู่แค่นี้ เรายังไม่เคยเห็นว่าเราไปอยู่ 20 ต้นๆลี่เลยคิดว่าเราคงอยู่ใน comfort zone อยู่อะค่ะ ที่เรายังใช้วัฒนธรรมเดิมๆอยู่ ต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ แต่ลี่คิดว่าเราสามารถไปได้ไกลอีก ถ้าเรานำเทคโนโลยีนำนวัตกรรมตรงเนี้ยมาช่วยเสิร์ฟตัว Product แล้วก็ Service ตรงเนี้ยให้มันไปได้เร็วขึ้นไปกว้างขึ้น เราก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ลี่ว่าเรายังมี room ที่จะไปต่อได้อีก ไม่ใช่อยู่แค่นี้อะค่ะแล้วก็สิ่งที่ลี่อยากเห็นต่อไปนะคะ ก็คือการสนับสนุนอย่างจริงจัง แล้วก็ต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชนที่มันสอดคล้องกันนะคะ เราควรที่จะรับฟังภาคเอกชนว่าในกลุ่มภาคเอกชนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เขาต้องการอะไร เราอาจจะต้อง
ค่ะ
รับ feedback ตรงนี้เข้ามา และก็อาจจะต้องแก้จนไปถึงระบบเรื่องของนโยบายเลยด้วยซ้ำ ซึ่ง NIA จะทำคนเดียวก็ไม่ได้ มันต้องใช้ partner หลายหลายส่วนอยู่เหมือนกันค่ะ ที่ช่วยกันผลักดันตรงนี้
จริงๆแล้วฟังจากน้องลี่เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเราไม่น่าจะตกไปจาก 30-35 นี้หรอก เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เราสนับสนุนให้เต็มที่เราเข้าใจใน nature ของ Creative Economy ในไทยมากขึ้น เปลี่ยนแปลงนโยบายให้สอดคล้องเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นการเพิ่มอันดับขึ้นไปสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงออกจากที่เดิมที่เราอยู่มานานที่เป็น Comfort Zone นะคะ ก็ได้ไอเดียไปจากน้องลี่นะคะ ที่เป็นคนทำงานจริงๆเลยค่ะว่าในตอนนี้เนี่ยมอง Creative Economy ในไทยกันไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราได้ยินเสียงสะท้อนของกลุ่มเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า Creative Economy ของไทยแบบเจาะลึกกันนะคะ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของไทยค่ะ ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ การมีกลุ่มเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่แข็งแรงเนี่ยก็เหมือนกับการมีไมค์แล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่ค่ะ ที่จะช่วยส่งเสียงเรื่องราวของเราออกไปให้คนอื่นๆทั่วโลกได้ยินนะคะ และเมื่อคนอื่นได้ยินเราทุกคนก็จะหันมาจับตามองที่เรานั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องลี่มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และสุดท้ายอีกครั้งนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางของ NIA ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยค่ะ NIA Thailand นะคะ บน Facebook Instagram Twitter Line OA แล้วก็ Blockdit นะคะ ติดตามคอนเทนต์วิดีโอของเราได้บน YouTube ค่ะ ที่ NIA Channel นะคะ แล้วก็ NIA Podcast บน SoundCloud และ Spotify ค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับ episode นี้แล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ